ของอาการเชิญหนังสือธรรมนาวาวังครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ เชิญหนังสือธรรมนาวาวัง และน้ำปานะพระราชทาน ถวายแด่พระสงฆ์ส่วนราชการและนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พันเอกบุญสิทธิ์ศรีพงศ์ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับเก้าเชิญชุดหนังสือธรรมนาวาวังจำนวน สี่ร้อย เล่ม น้ำปานะ สองพัน แก้ว อาหารพระราชทาน สองพัน ชุด ถวายแด่พระสงฆ์ส่วนราชการและนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ที่ห้องประชุมวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี โดยมีพระกิติยานเมธีเจ้าอาวาสวัดกลาง เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี และพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง พระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษาและจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมพิธี ในการนี้มีพระเมธีวชิรดิลก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมาราม พระอารามหลวง รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าศรีอุทุมพร จังหวัดสระบุรี ได้บรรยายพิเศษในการเผยแพร่พระรัตนตรัย โดยใช้หลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวัง แก่คณะสงฆ์และส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษาภายในงานอีกด้วย
สำหรับหนังสือธรรมนาวาวังคือหนังสือคู่มือชีวิตพระราชทาน ที่รวบรวมกระบวนการและวิธีการในการดับทุกข์ด้วยปัญญาของตน ผ่านหลักสัจศาสตร์ ศาสตร์แห่งความเป็นจริงอันประเสริฐ อริยสัจสี่ ประกอบไปด้วยหนังสือสี่เล่ม คือ หนึ่ง หลักการชาวพุทธ สอง อริยสัจภาวนา สาม หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ สี่ แนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวัง ซึ่งหนังสือธรรมนาวาวังนะคะ เป็นหนังสือที่อ่านง่ายแต่ลึกซึ้ง สามารถใช้ได้ตั้งแต่แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันจนถึงดับภพดับชาติ เข้าสู่มรรคผลนิพพาน เรียบเรียงเป็นกระบวนการ เปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย พร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์ประกอบเนื้อหาอ่านได้ทุกเพศทุกวัยทุกศาสนาค่ะ
ครับ